สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ สวัสดียามมื้อเช้าด้วยค่ะ ตี 5 กว่าจ้ะ แต่ว่ามันมีแดดมื้อนี้เนาะ ตีพาพี่น้องขึ้นหลังบ้านค่ะ ขึ้นไปก่อน พ่อใหญ่จะไปหาหมอจ้ะ เดี๋ยวบ่มีคนเบิ่ง เอามันดุดให้ตีจ้ะ ตีก็เลยพาขึ้นหลังบ้านก่อนเนาะ ไปค่ะ เก็บเห็ดนำกันกับตีเด้อจ้า เดินขึ้นมาก็เจอเห็ดแล้วจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดปีกนกเนาะ นี่ค่ะ ลักษณะคล้ายๆเห็ดปีกไก่จ้ะ นี่ แต่ว่าสีจะเป็นเหมือนนกขุมเนาะ นี่ลักษณะดอกจ้ะ เก็บไปให้พี่พรจ้ะ พี่พรจะเอาไปตาก กำลังออกจ้ะ ออกแล้วนะพี่พร พี่พรมาก็คงจะได้เก็บพอดีแหละจ้ะ ตอนนี้กำลังออกเบบีอยู่นี่เห็นไหม เต็มอยู่ ตรงนี้ก็ออกเยอะนะ ไปจ้า เข้าหลังบ้านติ ยังมืดอยู่เนาะ แต่กลับมาถึงแล้วก็ไปจ้ะ เอาเห็ดผึ้งหวาน เฒ่าแล้วจ้ะ เมื่อกี้พักหอบอยู่พี่น้อง เนี่ย โอ้ย ตัวเนี้ยออกจนจะเฒ่าแล้วค่ะ โอ้ย หลาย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 พี่น้อง หลายคือเก่าแล้วจ้ะ จุดเดิมเวลาเดิมของเฮาจ้ะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ เนี่ย พี่น้อง ดอกน้อยตีกะถิ่มไว้ก่อนค่ะ เสื้อตีบังบ่ นี่ โอ้ย ดอกกรอบกรอบพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ดอกเพิ่นกรอบคักจ้ะ ถามว่ารสชาติเป็นเห็ดคือเห็ดอีหยัง ถ้าคนที่เคยกินเห็ดมันปูแล้วจ้ะ ก็เห็ดมันปูนี่แหละจ้ะ รสชาติคือกันเนาะ ถ้าบ่เคยกินก็คล้ายๆพวกเห็ดนางรมนางฟ้าจังซี้นะคะ คล้ายๆกันนะจ้ะ แต่มันจะมีกลิ่นเด้ นี่เพิ่นจะมีกลิ่นเฉพาะโตเพิ่นจ้ะ อุ๊บ ใบใหม่ ใบใหม่ กรอบแฮงจ้ะ ดอกน้อยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวดอกน้อยก็เต็มอยู่จ้ะ เอาอันใดที่เขาไปได้ก่อนจ้ะ เพื่อจะมาเก็บอีกรอบเนาะ ป่านี่ย่างคนเดียวเล็กบ่หมดดอกจ้ะ อันป่าเพิ่นค่อนข้างเนี่ยสูงใหญ่นะจ๊ะ นี่ นี่ เห็ดออกหลายคือเก่าจ้ะ เบิ่งดู เบิ่งดู เฮ้ย ติ เป็นช่อแล้วติ ก็จะกำแบบนี้แล้วจ้ะ เฮ้ย บ่ได้ค่ะ หักแท้แน่นอน ขออนุญาตใช้มีดเนาะ คุมแบบนี้จ้ะ เก็บยาก จ้ะ เสื้อบังกล้องพี่น้องเอ้ย ตลอดเลยจ้ะ วางกล้องผิดมุมแล้วติวะ เขาว่าฝนสิตกแม่จ้ะ เขาว่าฝนจะตก มันไปฮอดจุดใหญ่อยู่เด้อนี่จ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง หาสั่นเนาะจ้ะ มันสั่นตื่นเต้นเพราะเห็ดดอกพี่น้อง เพราะเห็ดเฮาฮู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอยู่นี่เนาะจ้ะ แต่ว่าสั่นเมื่อยสั่นเลย ย่างขึ้นมาสูง สูง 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 ข้างหน้ามีอีกจ้ะ ข้างหน้า ข้างหน้า จุดนี้ก็สิเป็นเวิ้งหนึ่ง ยาวไปพู้นจ้ะ นี่จ้ะ ขอถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปสวยๆ ก่อนจ้ะ ไป เก็บพี่น้อง แห้งแล้วจ้ะ แห้งแล้ว อันนี้ต้องเก็บเพิ่นจ้ะ เพราะว่าไอ้ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเพิ่นแห้ง เห็ดเพิ่นก็กรอบกรอบจ้ะ จับแฮงก็บ่ได้ กรอบคักกรอบแน่ อันนี้เก็บส่งออเดอร์ค่ะ ผู้เฒ่าข้างบ้านจ้ะ คนฮู้จักกันนี่แหละ เพิ่นเอา 1 โล คนเดียว เพิ่นอยู่คนเดียวเนาะ ถ้าฉันมีเพื่อน ฉันจะบอกเธอเด้อ ว่าซั่นว่า เฒ่า จุดหนึ่งมันจะอยู่ข้างหน้าเฮาพุ้นค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งสิ ปีนี้มันออกหลายบ่ ปีกายมาก็ได้ ตรงนี้แหละค่ะ ดอกงามๆ เนาะ ออกแล้วจ้ะ ออกแล้ว ออกกัน เนี่ย ตรงนี้ก็มีจ้ะ ป๊าด บลูเบอร์รี่ตรงนี้ก็ดกพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แล้ววันใดอันนี้สิขึ้นมาตักจ้ะ เนาะ งามเนาะ บ่ถนัด บ่ถนัด เฮ็ดไปก็สิแตกจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่ง โอ้ จุ่มนี้เพิ่นได้ออกจ้ะ จุ่มขนาดนี้เพิ่นได้ออก แต่ว่าออกจุ่มนี้แล้ว มันดอกไม้เลยจ้ะ มันบานแล้วเด้อนี่พี่น้อง แต่ว่า มันบานแล้วค่ะ มันบานแล้ว มันบานแล้ว จะสังเกตเบิ่งเห็ดปีนี้มันบานบ่พร้อมกันไหมจ๊ะ นี่ค่ะ มันบานบ่พร้อมกันพี่น้อง เอาไว้ก่อนเนาะ อยากจะเฒ่าไปแล้วจ้ะ กรอบแฮง กรอบแบบว่าบ่หนักเลยนี่ค่ะ กรอบเบาเบาๆ ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งน้อยจังซี้ เก็บตัวใหญ่ไปค่ะ น้อยก็น้อยเกินจังซี้นะ น้อยก็น้อยเกินไป ใหญ่ก็ใหญ่จนจะเฒ่าแล้ว บ่ได้น้ำจ้ะ เห็ดไม่ได้น้ำ พร้อมแต่เดินมาก็ได้ส่ำนี้จ้ะ ได้หลายอยู่เด้ ไปต่อกันค่ะ ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อย โอ้ย ดอกบานดอกใหญ่แล้ว แต่บ่หลายเท่าปีที่แล้วจ้ะ เก็บตรงนี้ก็กลับเลยจ้ะ ที่เมื่อยแล้ว นี่จ้ะ บานแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ดอกน้อยก็ยังมีอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราได้เก็บอีกชุดหนึ่งเนาะ แต่มันถ้าบ่เก็บไปตอนนี้นะจ๊ะ แห้ง เก็บเอาบ่ได้เลยเลยจ้ะ ตอนนี้พร้อมงามจ้ะ เห็ดเฮาพร้อมงามเนาะ ติขึ้นมาตรงนี้ติก็สิลงไปแล้วจ้ะ เนาะ เพราะว่าเฮามาเห็นแล้ว เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยไปจุดหน้าจ้ะ รอพ่อใหญ่มาก่อน เห็ดปีนี้มันขาดน้ำค่ะ สังเกตเบิ่งดอกมันจะบางบาง ขาบ่ค่อยใหญ่ปานใด เฮ้ย ติขึ้นมาติเมื่อย แต่ว่าดอกงามอยู่เด้ ดอกใหญ่พอดีจ้ะ นี่ติอยู่ไสเนาะมาที่นี่ ดอกน้อยก็มีอยู่ค่ะ เราจะได้เก็บอีกจักชุดหนึ่งเนาะ นี่ อีกชุดใหญ่พุ้นละจ้ะ โอ้ย ฮ้อนดิ ก็อยากตัดขาถิ่มไว้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อกี้เอาเศษมาอยู่จ้ะ เศษตัดขาเห็ดก่อนหน้านี้ มาถิ่มไว้อยู่ พวกเห็ดเผิ้งเห็ดอิหยังซี้ เฮาตัดแล้วเฮาก็เข้าป่า เฮาก็เอามานำจ้ะ ทิ้งในป่าเนาะ ดีกว่า แดดฮ้อนล่ะ คิดอยู่ในใจว่า ฝนจะตกยามมื้อเช้าเด้อ ถ้าตกยามมื้อเช้าก็ตีมาบ่ได้เด้ ติว่า เพราะถนนมันลื่นจ้ะ บ่ตกให้จบเกียร์จ้ะ บางคลิปที่เว้าดูก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง บางเทื่อเฮามาคนเดียวเนาะ เฮาเอาเสียงเป็นเพื่อนเด้อจ้ะ มันเฮาเงียบๆ นี่ จักอีหยังสิมาจุดากเฮาปุ เนาะจ้ะเนาะ ที่ต้องขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ เฮาก็สิเว้าเป็นหมู่ เอาเสียงเป็นหมู่จ้ะ เพราะมันบ่เงียบเกินไปเนาะ ที่ฝากติดตามเพจในเด้อจ้า เนาะ ชื่อช่องว่า ANA กับ Chutikan Channel แฟนเพจจ้ะ ชื่อเหมือนกันกับช่อง YouTube สองช่องจ้ะ ช่องหลักบ่ค่อยได้ลงจ้ะ ช่องหลักก็คือช่องเฟซบุ๊กตีนั่นแหละ ตีบ่ค่อยได้ไปลงทางนั้น แต่ก็เปิดทิ้งไว้อยู่จ้ะ มื้อนี้บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งงามๆ เนาะ ไปตัดอยู่บ้านกันจ้ะ เอามาเข้าป่าคนเดียว อยากจะตัดอยู่พี่น้อง แต่บางครั้งมันบ่เฮ็ดบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวย่างลงก็สิย่างลงไปเลยจ้ะ เดินลงก็เดินลงไปเลย แต่ก็หลายอยู่พี่น้อง เต็มนี่ เก็บนี่ก็เต็มตะกร้าพอดีอะจ้ะ ขางามอยู่ตรงนี้ ดอกกำลังกินแซ่บจ้ะช่วงนี้ ดอกกรอบๆ ดอกบัวบานแฉ่ง บ่แช่น้ำจ้ะ ถ้าแม่นตีซื้อตีก็สิซื้อช่วงนี้แหละ ซื้อกินเนาะ เพราะว่าเห็ดมันงามจ้ะ เห็ดบ่เปียก ทั้งขายทั้งแจกละตีก็ได้ ขายนำแจกนำจ้ะ พี่น้องคอมเมนต์ถามตีมาว่าทางเพจเนาะจ้ะว่า ขอซื้อเห็ดตีแหน่เนาะค่ะ ส่งให้ได้บ่ที่ไทยว่าซั่นว่า ตีบ่ได้ส่งเด้อจ้ะพี่น้อง ลองถามช่องอื่นเพจอื่นเพิ่นเนาะ เผื่อเพิ่นส่งจ้ะ เพิ่นสิซื้อนะคะ เพิ่นอยากกินเนาะ แต่ว่าตีบ่ได้ขายจ้ะ บ่ได้เฮ็ด เครื่องอบเห็ดกับเจ๊งไปแล้วจ้ะ ก็เลยขี้คร้าน ขี้คร้านตากจ้ะ ถ้าแม่นอันนี้ก็สิตาก เอ้ย เคยหยังก็ต้มแช่แข็งไปเลยจ้ะ จากนั้นก็ขายให้มันหมด ตามออเดอร์เพิ่น เพจตีบ่ได้ขายเห็ด จ้ะ อย่ามาพี่บ้านพี่น้อง เก็บมาไล่มาเรื่อยๆจ้ะ ดอกน้อยก็เอาไว้สักก่อนเนาะ จ้ะ งามเนาะ เปียเห็นปะ บานแฉ่งๆเลยจ้ะ ดอกน้อยเต็มอยู่ น่าจะขึ้นมาอีกชุดหน้าอยู่จ้ะนี่ ดอกที่น้อยเพิ่นนี่ มาอีกชุดหน้า ชุดสองชุดสามพุ้นละจ้ะ เขามากมาเห็นก็เก็บไปคือเก่า เห็นบ่ ดอกมันบานละ ดอกมันแห้งแล้ว แม่นดอกมันบาง ดอกแห้งแล้วจ้ะ เห็นบ่ แป๊บเดียวฝนบ่ตกใส่เพิ่น บัดนี้ เป็นอันนี้เด้อค่ะ ถ้าฝนตกบ้ามันเป็นเชื้อราเด้อบัดนี้ ถ้าเพิ่นแห้งแล้วเนาะ ฝนตกมาก็เป็นเชื้อรา ถ้าบ่เป็นเชื้อราก็เป็นอันนี้ อิหยังก็บ่งามไปเลยจ้ะ เป็นดำๆด่างๆไปเลยจ้ะ โอ้ย เจ็บมือ ที่จะซาบ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง ค่อยๆดึงเพราะว่าเจ็บมือ ปกติตีบ่ซาปานนี้เด้อ ปีนี้เหมือนมือกลั่นแกล้งบ่ให้ตีเก็บเห็ดเร็วแหม ทุกปีใส่ข้อมือหลายเนาะ บัดนี้เก็บข้างขวาก็บ่ถนัด ถือกล้องข้างซ้ายบัดนี้นี่ พยายามให้เห็นขานำ ถ้าเห็นขาก็บังกล้อง <laughs> ต้นไม้ ถ้ามันอยู่เนินก็โอเคจ้ะ เฮาเห็ดอยู่ข้างเทิง เฮาอยู่ข้างล่างซี้นะ มันก็สิได้เห็นขาเห็ดงามๆ แต่มันตีเห็นเห็ดได้ที่ว่ามันอันนี้เป็นพิษหรือว่าคล้ายๆ กันเนาะ ตีก็สิบอกอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าย้านพี่น้องแบบว่ามือใหม่ ที่มาอยู่ต่างแดนจั่งซี้นะคะ มาเก็บเห็ดเนาะ อาจจะบ่คุ้นเคยกับเห็ดชนิดนี้จั่งซี้ค่ะ เห็นว่ามันคล้ายๆ กัน แล้วก็เบิ่งในยูทูบช่องนั้นช่องนี้จั่งซี้เนาะ แต่ว่าก็เพิ่นก็ศึกษาก่อนละว่า แต่ว่าเฮาก็สิได้แนะนำว่า เออ นี่คล้ายๆ กันจั่งซี้นะ งามเนาะจ้ะ เพิ่นทิ้งสปอร์แล้ว เห็นบ่ เนี่ย สปอร์เพิ่นขาวๆ นี่ค่ะ เพิ่นทิ้งแล้ว เอาปกไว้ อย่าให้เพิ่นแห้ง ไป ไปต่อจ้ะ โอ้ย เห็ด ปีนี้เห็ดกระจายจ้ะ เห็ดบ่อยู่กับหม่อง เห็ดกระจายไปทั่วเลยจ้ะ อีหลีได้พี่น้อง เดี๋ยวตีให้เบิ่งเนาะ ปกติเห็ดบ่กระจายเด้อจ้ะ แต่ว่าปีนี้เห็ดกระจายแหม ว้า ดอกเห็ดดอกนี่ นี่โพดโพ กระจายไปตามทางเลยจ้ะ เต็มอีหลีพี่น้อง เบิ่งเด้อ ตีสิให้เบิ่ง พู้นน่ะ มื้อนี้บ่มีเวลามานั่งตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ไปตัดอยู่บ้านเอาจ้ะ ยังดอกพ่อใหญ่ฟ้าวไปหาหมอตอน 9 โมงนี่ ตีลอยขึ้นมาซื่อๆ ได้นี่ ตีตื่นตี 5 ตีตั้งนาฬิกาไว้ ตีก็มาตื่นมากินกาแฟ เห็นมันแจ้งๆ เห็นมันแดดออก ทีแรกว่าสิมา 6 โมง 6 โมงนิดๆ 6 โมงครึ่งค่ะ คิดว่าสิอยู่ในป่าจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงจั่งซี้นะ เราสิออกไปให้มันทันเวลาพ่อใหญ่ไปหาหมอจั่งซี้แหมจ้ะ พัน เห็นมันอันสว่างก็เลยมาเลยจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ตี ปกติตีบ่ค่อยเก็บเห็ดแตกเลย ขออนุญาตอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ กองไว้ก่อนจ้ะ เห็ดกะกรอบ มือก็เจ็บ ก็เลยแตกจ้ะ เก็บหลายรอบนะพี่น้องเนาะ ไป กรอบกรอบ เมื่อคืนตีผัดกะเพราแซ่บแซ่บจ้ะ มื้อนี้ก็สิไปผัดกะเพราอีก แซ่บหลาย ดอกน้อยๆ มันนี่ค่ะ มันจะกรอบกรุบๆ เลย โอ้ย อยากจะ เห็นปะ เก็บข้างนี้ก็บ่ถนัด เนี่ยแห้งแล้วพี่น้อง มันแห้ง เห็ดมันแห้ง เราก็ต้องเก็บไป โอ้ย ตีเอ้ย ตีเอ้ย มื้อนี้เป็นอีหยังน้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง จับเบาๆ ก็แตก เหมือนเขาว่าพูดเบาๆ ก็เจ็บอะเนาะ คลิปนี้รวดเดียวเด้อจ้ะ เก็บเห็ดรวดเดียวเลยนะคะ ตีก็บ่ได้เข้าป่าทุกมื้อเด้อจ้ะ เพราะว่าตีเข้าอยู่ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็สิได้ไปเก็บบลูเบอร์รี่ ไปเก็บอิหยังสิ ผลไม้มาขายเนาะ แต่ว่าสิบ่ได้แบบว่าเข้าป่าเก็บเห็ดทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้ค่ะเนาะ เว้นมื้อเอาจ้ะ อาจจะไปเก็บเห็ดบลูเบอร์รี่ด้วย ไปเก็บเห็ด ไปเก็บบลูเบอร์รี่นำจ้ะ ทำนั้นกะเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็มาเก็บเห็ดต่อซี้นะคะ ถ้าบ่เมื่อยเด้ ถ้าเมื่อยก็บ่ได้ไปไสจ้ะ เห็ดกระจายมาพี้จ้ะ ขึ้นไปข้างเทิงพุ้นนะ เห็ดไม่อยู่ที่เดิม เห็ดซุมเนี่ยมันมาตามรอยเท้าสัตว์ด้วยค่ะ ถ้าเป็นสายๆ แบบนี้ อย่างหนึ่งก็น้ำฝนสะมาจ้ะ เห็นปะ ไป ไหนๆ กะมาถึงตรงนี้แล้ว ขึ้นมาเบิ่งตรงนี้จักหน่อยจ้ะ มันอยู่ใกล้กันเนาะ มันออกแล้วไป คือบ่เห็น โอ้ นี่เด้ค่ะ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วเหมือนกัน โอ้ย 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 เกือบมันตั้งเห็ดจ้ะ ติ๊กสิลงไปแล้วเด้อจ้ะ ตรงนี้กำลังน้อยๆ จ้ะ ยังดอกไม่ใหญ่ เจ็บแขนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปดูตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็เดินกลับเลยจ้ะ เดี๋ยวไปสรุปเห็ดอยู่บ้านเด้อจ้ะ ตรงนี้เพิ่งได้ออก ตรงนี้ยังไม่ออกจ้ะ ไป เดี๋ยวไปสรุปเห็ดอยู่บ้านกันจ้า ผ่านตาไปได้ยังไง เห็ดมันสิออกหลายอยู่จ้ะ แต่มันออกบ่ส่ำกัน เห็ดอันนี้ เห็ดคล้ายๆ เห็ดปีกไก่เลยจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ป๊าด มาเก็บเห็ดบ่ถึงชั่วโมงเลยจ้ะ เร็วปานลิง เก็บเห็ดไม่ถึงชั่วโมง ลงไปแล้วจ้ะ ทุลักทุเลเนาะ ราสเบอร์รี่ป่าจ้ะ ดกดก หอมหวาน เห็ดที่เฮาเก็บมาน่ะจ้ะ เฮาก็เก็บหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปไกลนะคะ ช่วงนี้ไปไกลบ่ทันได้จ้ะ เนาะ หลังบ้านเฮาก็ดอกใหญ่แล้วเด้ค่ะ เห็นบ่ ดอกงามๆ จ้ะ นี่ หลายคนถามมาว่ารสชาติเห็ดมันปูเป็นจั่งใด ถ้าพี่น้องเคยกินเห็ดมันปูบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็รสชาติคือกันค่ะ กับเห็ดมันปูบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าถ้าพี่น้องบ่เคยกินนะคะ ก็จะให้เปรียบเทียบเป็นเห็ดนางฟ้านางลมไปซั้นเนาะจ้ะ จั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วมีคนมาซื้อ เฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ค่าน้ำหมอกน้ำมัน พอได้ค่าอาหารไทยแซ่บๆ กินค่ะ บางคนเพิ่นขายแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ขายตลอดเนาะ เก็บเห็ดขาย เก็บผลไม้ขายนะคะ เพิ่นมีเงินกลับบ้านพุ้นเด้ค่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเฮาพุ้นเด้จ้ะ อันนี้แหละเป็น เขาเรียกนะ เป็นรายได้เสริมเนาะ รายได้หลักเฮาก็เอาไว้ถ้ากินอยู่นี่เนาะจ้ะ ส่งให้พ่อให้แม่กลับบ้านจั่งซี้นะ ส่วนรายได้เสริมเฮาก็นี่แหละ เก็บเห็ดขาย เก็บผลไม้ขาย เอาไว้เป็นค่าเดินทางกลับไทยเสีย ซื้อตั๋วนี่ก็ยังดีเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เหตุผลทำไมสาวไทยในต่างแดนถึงขยันทำมาหากินจังจั่งซี้นะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สิ อันนี้คัดออกจ้ะ ดอกใดมันเฒ่ามันหยังซี้ เฮาก็ต้องฉีกเบิ่งนะคะ ถ้าแม่นตีส่งออเดอร์เนาะ ส่งออเดอร์ให้ลูกค้าที่ว่าตามหมู่บ้านนะคะ ตีจะฉีกเบิ่งเด้อค่ะ ฉีกแบบนี้เนาะ เพราะว่าบางเทื่อนะคะ มันจะมีตัวหนอนสีเหลืองๆ เข้าไปนะคะ ถ้ามันเฮาขายตามเพิ่นมารับซื้อจั่งซี้ก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดจ้ะ ตีเคยส่งให้เพิ่นเทื่อหนึ่งเนาะ เพิ่นเอาไปทางสวีเดนพุ้นล่ะจ้ะ เพิ่นซื้อโลละ 100 เอ้ย โลละ 80 โครนเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ตัดขาเลยจ้ะ เก็บยังไงก็ไปอย่างนั้นนะคะ เอาแค่พวกเศษหยงเศษหญ้าออกจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่ามันจะอยู่ได้โดนเนาะ ห้ามทำความสะอาดจั่งซี้ค่ะ เพิ่นเอาไปส่งโรงงานคือจั่งใดบุค่ะ ตีก็บ่ฮู้คือกันเนาะ มันจะอยู่ได้โดนเพิ่นว่า ถ้ามันเฮ็ดแบบนี้มันจะอยู่ได้บ่โดน แล้วสีมันก็จะบ่สวยนะคะ สีมันจะแบบเป็นลายๆ จั่งซี้นะ มันจะบ่งามเนาะค่ะเนาะ คัดเลือกอันเห็ดจ้ะ เฮาสิเอาไปส่งนะคะ ส่งออเดอร์เขา ที่จริงตัวนี้ก็ติ๊กคัดไปแล้วล่ะจ้ะแต่ก็เบิ่งอีกรอบนึงเนาะ ถ้ามันไม่สวยก็ ไม่เอาค่ะ เอาแต่ดอกงามให้เพิ่นค่ะ ตีขายโลละ120โครนจ้ะ เนาะเป็นเงินไทยก็ประมาณ360บ่จ้ะ แล้วแต่ค่าเงินอีกแหละเนาะจ้ะเนาะ สวยๆจ้า มาฝากกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคลิปลงให้เบิ่งนำก้นจ้ะ นะคะคลิปเก็บเนาะค่ะเรื่อยๆสวยๆนะคะ นี่ ต่อไปทำความสะอาดอีกรอบนึง ต้องตัดขาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไหนไม่สวยแล้วก็ยังไม่ส่งนะจ๊ะ เก็บไว้กินจ้ะ นี่ดอกอ้วนตันๆเลยสิจ้ะ โอเคค่ะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ